มาแลตัวปัญหากับ ไอ้โรคใบติดนี่ครับ เลยเป็นก้นเลยครับ ก้นก็แรงใบก็ติด ปัญหาปัญหานักเลยครับ อากาศก็ไม่เปิด ที่ว่าเราต้องใช้ยาช่วยแล้วใบมันนี้ มันจะไม่ให้คาดเลยจริงเชื้อราอีกตัวนึงครับนี่ มันเป็นเชื้อราตัวไหน ยาตัวไหนที่ว่าปราบมันได้เนี่ยแหละนะครับ ก้นก็แรงตกทุกวัน เนี่ยพอเกิดปัญหามาเนี่ย มันแก้ยาก ยาก็ไม่ได้ฉีด ดูครับดู จับก็ไล่ต้นเลยแล้ว ปัญหานักเลยปัญหาใบติดนี่ครับ เปลือตาไม่ได้ เปลือตาใบติด ลามก็ไล่ต้นแล้ว ใบติดใบแห้ง เป็นก้น มันเชื้อราเลยครับมันอยู่ ใช้ยาตัวไหนที่ว่าฉีดเข้าไปแล้วมันได้ยึด ตามโมรู้กันว่าใช้ยาตัวไหนครับ ช่วย ให้มันได้ให้ไปจาก โรคนี้ โรคใบติดนี่ครับ ดูครับดู ติด หลายตอนกันแล้ว เนี่ยปัญหาโมตำเรียนครับ ปัญหากับใบติดนี่ เพราะว่าก้นตกเราก็ฉีดยาไม่ได้ มันมาจับว่าช่วงก้นตก ขวาก็ไม่เปิดไอ้ยะมืดก้น มัว โมทางเรียน โมไม่ร่างมารูปครับโอ้โมที่ว่าปลูก เนี่ย โดนโรคมันเนี้ย ทำให้เจ็บปวดครับเออ คนคน มาช่วยปลื้อให้ใบมันใหญ่มันติดนี่ พอใบติดมันเรียบร้อย ล้นเม็ด คิดว่า ติดจัง แต่ว่าถ้าว่าคนแรงไม่น่ากลัวครับฉีดยาผักเดียว แต่ คนตกนี่เอาได้ไปฉีด อะไรครับเลยใบติดนี่ของส่วนก็มีมั่งว่ะใบติดดื้อ ติดแต่ส่วนป้มมันจ้ะ บอบตุกปีเลยครับใบติด